ลัคนาราศีมิถุนเตรียมรับการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีครั้งใหญ่ ดาวที่ดีที่สุดกำลังโคจรมาให้โชค ดวงจะเปิดเกี่ยวกับการงานและเรื่องคู่ครอง ในช่วงเดือนเมษายนนี้ดาวประจำตัวกำลังจะหลุดเกณฑ์พินทุบาทในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน การติดขัดต่างๆจะปลอดโปร่งขึ้น เรื่องบ้าน เรื่องรถ เรื่องคนในครอบครัว ที่มีเกณฑ์เสียหายจะกลับเข้าสู่เกณฑ์ปกติ และพลิกกลายเป็นดียิ่งกว่าเดิม รวมถึงเรื่องสุขภาพก็จะค่อยๆกลับดีขึ้นเป็นปกติในช่วงกลางเดือนเมษายนด้วย หลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ดาวเกี่ยวกับจิตใจและโอกาสใหม่ๆ จะโคจรกลับมายิ่งใหญ่เป็นมหาอุดอีกครั้ง จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องงาน ให้เราฝึกเจริญเมตตายิ้มเยอะๆ เพื่อเปิดรับสิ่งดีๆ โอกาสใหม่ๆ ในช่วงปลายเดือน สำหรับคนโสดจะเข้าสู่เกณฑ์เจอเนื้อคู่ คนที่มีคู่อยู่แล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพียงแต่ว่าก่อนการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น ให้อดทนพูดเพราะๆในช่วงนี้กับเรื่องคู่ไปก่อน และหลังกลางเดือนพฤษภาคมจะกลับกลายเป็นเรื่องที่ดีมากๆ การเงินมีโอกาสที่จะได้โอกาสใหม่ๆ เงินก้อนใหม่ เงินก้อนใหญ่มาจากชื่อเสียงที่ดี การยอมรับที่ดีในสังคม เครดิตที่ดีที่เราเคยทำไว้ เพราะฉะนั้นให้คีปเครดิตที่ดีกับคู่ค้าเก่าๆ คู่สัญญาเก่าๆ การงานเก่าๆ คนที่เคยมีเครดิตที่ดีต่อกันไว้จะส่งผลดีมาก สำหรับสิ่งที่ควรระวังคือปัญหาเอกสารสัญญา โดยเฉพาะในเรื่องการงาน การพูดการเจรจาที่มั่นใจเกินไป จะส่งผลเสียในเรื่องการงานได้ รวมถึงกระทบกับความมั่นคงของตัวเองได้ เพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกมั่นใจอะไร ไม่พอใจอะไร อยากพูดตรงๆให้ชัดเจน ให้ระวังเรื่องตรงนี้เยอะๆนะครับ อย่าเพิ่งปะทะกันด้วยคำพูด ให้ถอยออกมาก่อน และหาเวลาคุยนอกรอบอีกครั้งจะส่งผลดีสำหรับลัคนาราศีมิถุนในเดือนเมษายน ให้ไปถวายสังฆทานและชำระหนี้สงฆ์พระปางอุ้มบาทที่วัดบ้านแหลม จังหวัดสมุทรสงคราม สักการะสวดมนต์ถวายหลวงปู่โตวัดอินทรวิหารจำนวน ห้า จบ สุดท้ายนี้ขอให้ยิ้มและขอบคุณสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว ควรศึกษาอริยสัจสี่ให้เข้าใจและลงมือปฏิบัติในทุกวันนะครับ